สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ ตอนนี้ฝนนะคะกำลังตกเลยค่ะพายุเข้านะคะ ดูดู นอนอ้อนพ่อ นอนอ้อนพ่อจะ ถูกฝนนะคะถูกไอฝนดีใจนอนอ้อนพ่อแล้วนน โอ้ถูใหญ่เลย เอาช่วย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  เอาแล้ว บิดซ้ายบิดขวา ผมช่วยไหมพ่อผมช่วยไหม <laughs> ดูทำท่าทาง ดู เออเอาเฮ้ยเฮ้ย เอายกมือขึ้น ยกขึ้น เออเอาเอา อุ้ยคุณคุณโชว์อีกแล้วโชว์โชว์เอาโชว์ เอาโชว์สองขาหน้าหน่อยสิเออโชว์ พ่อพ่อพ่อผมไม่ทำแล้ว คุณ คุณ <laughs> ยกได้ขาเดียวยกอย่างเดียวนะครับ เอาเอาเออขาหน้าขาหลัง เออพ่อ เออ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  เอาละ คึกใจเลย เด็กน้อยกลัวฝนคึกใจเลย ผมไม่ยกขานี้ผมจะยกขาซ้ายพ่อ เออไม่ต้องสั่งเดี๋ยวผมยกเองเหมือนเมื่อเช้า เออเอาเอา โอ้ท่าอึ่งอ่าง <laughs> เนี่ย ท่าอึ่งอ่างผมนะครับ ดูดูทำไปทั่ว อืม <laughs> อ่ะดูดูเห็นของกินนะครับ <laughs> ผมทำได้มีของกิน <laughs> โอ้ยเนาะ ทำอย่างนี้ก็ทำได้กินเลย เออ เปิด เปิดปากออกมายาวมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้อารมณ์ได้อารมณ์ใส่ดักลุกลิกลุกลิกลุกลิก โอ้ยลักกี้ เฮ้ยเออเออเอา <laughs> ใส่อย่างเดียวครับผมใส่อย่างเดียว เอ้ยเอ้ย ติดติดติดเออเอางัดแล้วบ่เด้ <laughs> พ่อสั่งได้เนาะฟืดฟืดเออฟืดกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากผมไม่ลืม เอาท่ากวนด้วยท่ากวนด้วยไหนท่ากวนลืมหรือยังท่ากวน ง่ายจะถึงหัวพ่อนั่นน่ะจ้างว่าเปิดง่ายอย่างใด สายตูดอย่างเดียว <laughs> สายอย่างเดียว เอาท่าใหม่แล้วนะดูมือดูมือดูมือ พ่อใหญ่เติงดูมือลูกชาย <laughs> เออ เออเอางัดเอางัดตั้งงัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเออเอา เอาเอาเอา อวยใส่อวยขวาขาที่หาก็เริ่มออกแล้ว <laughs> ดีใจฝนตกดีใจฝนตก ใส่ตูดอย่างเดียวเลยมีหดขาที่หากว่าพร้อม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกันเขียวหนีพอจะแกล้งผม เออจะแกล้งผมว่า <laughs> เบิ่งหน้าตา <laughs> ดูดูหน้าตา <laughs> เฮ้ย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 เออเออเฮ้ยไฟละสอนทานนี่ เฮ้ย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 เอาสวัสดีครับก่อน โอ้ยหมูเจ้ากระไดเนาะ แย่งควบวิชากันได้บ่ฮะนี่ยันพ่อหักเลิศรักหลายกว่า ทำความสะอาดซอยพ่อว่าผุนเจ้าเล่นนี่ยังไหวผุน ขยะเต็มเลยทั้งขี่ทั้งหยัง เก็บออก เก็บซอยพ่อว่ะหมดแล้วสิไปเคาะหัวเขาเฮ็ดหยัง มาแล้วมาแล้วซิงเกิลเวอร์ ออกเด้อลักกี้ลักกี้ กี้กี้ นั่นนั่นนั่นขาหลังไม่โอ๊ย <laughs> มาละตัว แม่ว่าอะไรอย่าไปใกล้เขา บอกแล้วอย่าไปใกล้เขานั่นนั่นนั่นเห็นบ่พุ่น วันนี้ยังอยู่ที่เดิมนะคะอยู่ที่เดิมฝนตกนะคะอารมณ์จะแบบประมาณนี้ ภาพมืดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแม่แม่ค่ะเพราะว่าฝนมันตกแรงมากนะคะนี่ ถ้าไม่มีพ่อเตยหนูก็เข้าใกล้ไม่ได้นะคะถ้าตอนนี้ฝนตกคึกใจเลย ดูนะคะมือน้อยเล่นโซ่ งากระจิ้มขี้ดิน โอ้เนาะ แงก โอ้เบิ่งนอนทาสบายตีดักได้อย่างเนาะ โอ้น้ำขังหมดเลย ตกแรงมากนะคะตกแรงมาก <laughs> อย่าแกล้งผมพออย่าแกล้งผม เออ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 เอาซิดเลยซิดเออ ซิดเออซิดพ่อซิด <laughs> มีการยันพ่ออีก <laughs> การยันพ่ออีก อ่ะแปะมือกัน เอาใบหัวเบิ้งหนีหนี เอาบริหารร่างกายบริหารขาน้ำพอบริหารขาน้ำ ใส่บริหารขาแบบไหน <laughs> อ่ะ อ่ะงององอเอองององออ่ะงององอ โอ้ตกแรงมากเลยนะคะ ตอนนี้กำลังปั้น ร่องน้ำนะคะพ่อตึงปั้นร่องน้ำแล้วนะคะถ้างั้นเข้า บ้านเลิศรักเปียกหมดเลยนะคะนี่ ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ โอ้ ฝนตกแห้งแค่นอ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ มีความสุขถ้าได้อยู่กับพ่อ อ่าเอารังแกหมาเลยวะฮะนี่แงก เอาอึบ ดูดูตัวใครตัวมันนะเด็กๆเอ้ย <laughs> ตูดใครเอ่ยตูดใครเอ่ยลักกี้ออกมาเจอลูกลงกันได้ลูก ถอยหลังมาแล้ว ฮุกฮุก นั่นจี้ถอย นั่นเห็นโบนั่น ขาหน้าเตะไปแต่ขาหลังแม่นขนาดได้นั่น นั่นนั่น อย่านะลูกอย่านะ สำหรับวิดีโอนี้ลูกก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ